เพลงคำขวัญเอาบ้านใครบ้านเราเลยนะครับจะดูดีกว่า จ้าจ้าโอเคครับเพลงเดียวนะครับเพลงเดียว ครับส่วนท่านใดจะต่อยอดนะครับเห็นคุณพ่อคุณแม่นะครับเห็นคณะกรรมการถือบาตรไปก็ขอเรียนเชิญนะครับหรือท่านสะดวกนะครับมาต่อยอดที่กองบริการก็ขอเรียนเชิญนะครับ จ้าจ้าฝากได้นะครับจะออกหมดหรือยัง ครับเรียนเชิญท่านธีรศักดิ์นะครับพูดต่อนะครับ
ขอบคุณครับเอาเตรียมตัวเด้อนับหนึ่งสองสามแล้วเรียนเลยไว้พร นะครับในขณะนี้นะครับพระอาจารย์ท่านนะครับได้อุ้มบาตร เยอะ เยอะเยอะ เอาเก็บเก็บยาทอดท่านเด้อ
ม่วงมีตำนานที่สืบสานมานานดนก่อนชื่อจำปาน้ำพรมีผู้คนอยู่อาศัยร้อยปีที่ผ่านมาล้วนปู่ตาเผ่าผู้ไทยพลัดถิ่นจากแดนไกลทำใจนี้สืบสาน บ้านไร่แดนสวรรค์งามเชิดชันพันนารายณ์ของดีมีมากมายช้างหญิงชายมาเที่ยวชมแก่งเต่าน้ำสมราม
อนุโมทนาสา
น้องบ่องามมารื่นรมน้ำผากงามอุดม
ธุ เอาคน นะ วาสนาน้ำส่งสาธุสาธุ
น้องหม้อทองผุดพองใส
เอาอนุโมทนาสาธุ สาธุ
มีพี่เราเจริญแสนเพลิดเพลิ
เอาอนุโมทนาโยมแม่
นเมื่อได้ไป
คนยืนได้ไหม
น้ำตกกับสายงามไหลอยู่ไม่ไกลถิ่นบ้านจันทร์วัดป่าศิลาอาสน์พุทธศาสตร์ได้สืบสานสวยแท้ตระการลานหินกว้างน่าอัศจรรย์วัดป่าสัทธารามเจดีย์งามหลวงปู่ทันหลวงปู่แป๊บศรัทธามั่นวัดดงหวายได้บูชาด็อกเตอร์หลวงตาเสงี่ยมท่านนั้นเปี่ยมความเมตตาผู้นำพัฒนาให้บ้านม่วงถิ่นของ พระเทพญาณวิสิทธิ์กราบผู้ชิดไม่อาจเช้า พัฒนาบ้านของเฮาให้หุ่งเฮืองเรืองวิไล พระนาพรหมเคียงน้องบ่งดงามโนนาเหลื่อมใส พุทธศาสตร์สะอาดใจ จิตผ่องใสได้ กราบกราน
เศรษฐีเด้อ
พระองค์ได้เสด็จทรงงาน แปรพระราชทานที่บ้านจานถิ่นของเฮาผ้าปักและผ้าไหมและวิไลเครื่องปั้นดินเผาพระบารมีทำปกเกล้าชาวบ้านม่วงทุกถิ่นฐานอ่อนซอนบ้านม่วงเฮาสามยี่เก่าแต่โบราณบุญพเวทบุญสงกรานต์บุญข้าวที่บุญบั้งไฟ มวนเอ้ยมวนเสียงพิณกล่อมแดนดินถิ่นภูไทยเสียงแคนก้องดังไกลบ่าวสาวไหลมาได้รำเสียงแคนกล่อมหมอลำสุขใจลำไรรำคลอเสียงพิณกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนนี้แล้ว มาเด้อมาซอยกันก่อนบ้านม่วงน้อย ให้หุ่งเฮือ
อ่ะอนุโมทนาต่อไปก็คณะกรรมการแห่เนาะบัดนี้เนาะแห่แห่อย่าเฝ้าจกในสารอย่าเฝ้าจกถวายจังจกที่เดียว
ไม่จะมาแล้วมาให้เขาแห่ก่อนหัวเรื่องไงเอาเที่ยงมา
จกก่อนบอก
ทดสอบ
โอ้
โอ้ยจกแล้วบอก
เดี๋ยวเขาจะฆ่าคอยก่อนเดี๋ยวบอก
ไม่ตัวนี้
รับต้นคณะกรรมการมาต้นมารับต้นแต่ละหมู่บ้าน
ทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบ ทดสอบ
อากองยาวเด็กนักเรียนเปิดเปิดเปิดเอ่อไหว้ครูหรือยัง
ที่รถไถมา ฮะ
ขึ้นเลยขึ้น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 เสียงพิณเลย
ทดสอบทดสอบ
เขาว่าจะท่าท่าไอ้ที่เขาจะท่าอยู่บ่หรือเมื่อแล้วบ่
ทดสอบ ทดสอบ
อ้าว เอามารับต้นเสร็จแล้วก็คณะโรงเรียนวันนี้ได้รับความ เมตตาความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ้าน ที่ได้มานำลูกๆนักเรียนมาร่วม ตีกลองยาวแห่ เอาล่องขึ้นโชว์ดูลูก
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปกัน
บ้านบาทอยู่บ่ ถ่ายัง ถ่าเสียง โอ้ เอามือมือมิกมือมิก มือมิก เอาพร้อมแห่แล้วเด้อบาดนี้เด้อพร้อมแห่แล้วคณะกรรมการแห่มาถึงอ้อบาด
เอ้า เขามันจีแห่หรอแม่
คณะกรรมการบ้านวาดเราก็จะได้ไปดูสถานที่เช็คความพร้อมบริเวณที่เราจะแห่มีรถมี
มันจีแห่หรอแม่ โอ้ยนึกว่าหัวหน้ามามาวะเดี๋ยว บ่ได้ไฟถ่ายรูปให้บ่ได้โอ้ยบ่ได้ซอสเลย
มีรถมีสิ่งกีดขวางหรือเปล่าไปเดินดูก่อนหนึ่งรอบนะเพื่อ
ได้แต่อันตรงๆนะมันถ่ายมาให้เมื่อว่าไปเบิ่งซอส
ความสะดวก นะเดินดูก่อนเช็คพินกับเบส เหลือพินกับเบสไว้ที่นี่ก็พอที่เหลือกองยาวชิงฉาบเดินเลย เหลือพินกับ
ค่ะเราก็จะแห่ต้นเทียนนะคะ ต่อไปนะคะมีการแห่ต้นเทียนของวัดวานหมู่ห้านะคะ นี่ก็จะพามาชมนะคะขบวนแห่นะคะ ต้นเทียนนะคะ
แดดบอลน้อยพอ เปิด ช่วงนี้ก็รอเช็คเครื่องเสียงไปในตัว เดี๋ยวรอแป๊บ
พร้อมกันนะครับ สุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ เอาทุกท่านก็ได้นะครับจากนางรำ
นางรำหน้านี่เลยเด้อ รำพระใหญ่เลย ในครึ่งถนนเรารำเลยหรือจะรำ เอาตามความสะดวกเด้อคุณโยม